บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ GBP USD สกุลเงิน GBP USD นั้นตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high โซนแนวต้านนั้นจะมีอยู่ที่ราคา 1.33051 ถึง 1.34007 กลยุทธ์ในการซื้อขายนั้นรอสัญญาณขึ้นทดสอบที่โซนแนวต้าน รอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA Sell ราคาทดสอบที่โซนแนวต้าน รอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA Sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA Sell ที่โซนแนวต้าน Swing High เราจะทำการ sell ลงมา เก็บ TP ที่ราคา 1.32091 และ TP ที่ราคา 1.31642 มี Stop Loss อยู่ที่ราคา 1.34228 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ที่โซนแนวต้าน swing high ในคู่สกุลเงินของ GBP USD